อยู่ทางไหนต่อนะ อยู่ทางไหนนะ อืม ลงมาก็ไม่ดูเลย อะไรอะไรจะสวนกับเราเหรอไม่ได้นะเพื่อน หนาว มันหนาวไหมจ๊ะ จี ที เอ เดซีเปล่าเพิ่มบอกเพื่อนชวน แป๊บหนึ่ง ทีมทีมก็ไม่โดนเฮ้ยน่ารักเกินเนาะ แป๊บสักครู่ครับ โอเค เพื่อนคนในทีมชวนเล่น จี ที เอ เด ซี ครับผมเดี๋ยวเรารอสักครู่ เรากำลังเคลียร์กับเกมนี้อยู่ไม่ได้ครับเกมนี้มันเพลินเกินเพลินเกินแล้วร้อนด้วยนะ ไม่รู้เป็นอะไร เล่นเกมทีไรต้องให้จบทุกเกม ไม่ครับผมต้องเล่นเกมแต่ละเกมให้จบครับชอบเกมไหนก็เล่นให้จบ ไม่ได้ เกมนี้มันติดติดหัวที่ผมปอนแล้วแต่มันก็ <laughs> เดินไม่ดูเลย อัดหน้าจอ ลูกซองพร้อม ปืนนี้มันไม่ค่อยได้ใช้ละอ่ะปืนนี้แทนแล้วกัน ไม่มีอะไรจะเปิดตรงนี้นะ โอเค save auto ปืนพก ไหนแล้ววะ ว้าว เละ อ้า เล่นมากแว่นแตก สักครู่ <laughs> ยี่ตายครั้งแรก โอเคเอาใหม่ครับไม่เป็นไร ลืมดูไปลืมดูเลื่อนนะครับเล่นเพลินเกิน โอเคเอาใหม่ ดีมันยิงงี้ได้ โอ้เสียงรถเราลมเลย มามีอีกไหม อืม กดแซดเพื่อเติมเลือด เคลียร์ เคลียร์ ย้ายใช้ตลอดเลยไหม อึ๊บเออ เออ โอ เค เยี่ยม กดอะไรได้ไหมเนี่ย อุ้ยเก้าอี้เก้าอี้มึงบังเออเก้าอี้มึงบัง เปิดประตูแป๊บเพื่อความปลอดภัยของท่านครับ มีอะไรไหม ไม่มีอะไรก็ไปต่อ เปิดมาก็เจอศพเลยครับ ต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่ ต้องมีอะไรบางอย่างแน่ โอ้สิ่งนี้ขนาดนี้ อุ้ยเก็บยา ไป โอ้โหระเบิดขนาดนี้ คนในทีมเราเปล่าวะมันมึง โอ้ยไม่ใช่เลยไม่ใช่ในทีมเราแล้ว คนละทีม คนละทีมคนละทีม ทีมใดทีมไหนเชียร์ใครก็ไว้กันทีหลัง อืมไป ตูม โอเค ว้าว จอร์ด ระวัง เราไม่ยุ่ง อะไรวะน่ะ ขยะเหรอ โอ้ไม่ทันเขา ศพแมงกิ้งมันบันไดเลย ไปไหนทางนี้เพื่อน นี่จะหลบหนีได้อีก กูรู้มึงแอบตรงนี้ออกไป เวนเอ้ย มาอีกลูกอีกอีกลูก ตูม โอ้ยมีปืนห้อยด้วย เฮ้ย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 อะไรวะอะไรวะอุ้ยเสียว โอเค เจอคนไม่กลัว เจอผีนี่ดิ ชอบวับวับเข้าเข้า ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายเกี่ยวอะไรเดี๋ยวเนี่ย โกร เมื่อกี้เก็บลูกลูกปืนพกมา อ๋อเนี่ยสองสองสอง เตรียมพร้อมครับทุกท่าน อืมกำลังยิงกันอยู่เลย กำลังยิงกันอยู่เลย ไป เราเราจะไปทางไหนเนี่ยโอเคทางนี้ เคลียร์ เฮ้ย ปวดท้องเลยทีเดียว เอ้าเอาปืนนี้ โอเคมีระเบิดไหม อ๋ออยากได้ก็มาแล้วครับท่านเยอะเลย โอ้โห เต็ม เยอะชีเป่งสงสัยเราต้องเจออะไรแน่นอนครับไม่แน่อาจเจอบอลก็ได้ อืม แล้วสรุปไปทางไหนวะเนี่ย เออ เออเออ ตรงนี้มีอะไรอ่ะ กดเลย เอ้า อะไรเสียวะเนี่ย กดใหม่ สงสัยไปต้องไปแก้ระระบบอะไรสักอย่างแบบ ขึ้นไม่ได้ อืม บอกได้ไหมว่าไปทางไหนคลาส อย่างงกับ ทางเนี่ย ทางทางทาง เฮ้ยโอ้โห ลงมาก็ยิงเลย ไป ตูมโอ้ระเบิดแรงสูง เยี่ยม โอเค ปลดไอน้ำมัน โอเค ล็อกโอ้โหถึงกันล็อกเลยเหรอ โอเคเครื่องใช้งานได้แล้วไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดเราหมด เราต้องเตรียมระเบิดไว้ก่อนครับไม่ได้ เตรียมพร้อมไว้ทุกสถานการณ์ ระเบิดเลือกได้กี่แบบวะ โอ้ย เพิ่งจะรู้เนี่ยระเบิดมีหลายแบบเลย โอเค ลองระเบิดไฟฟ้าเอ้ยระเบิดไฟฟ้านี่ว่าเฮ้ยระเบิดไฟนี่ว่า <laughs> เอาเอาสักอย่าง อืม อืม ว่าแล้วทำไมถึงมันเยอะเพราะอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวลองมาลองก่อนนี้ก่อน ได้ไหม ไม่ไหวอะ ต้องลองไปทางอื่นดู เราไปปลดไอ้นั่นแล้วแล้วก็มันน่าจะมีอีกนะ นี่เครื่องนี้น่าจะใช่ดูสิ เสียสองที่ นั่นมันทางไหนวะ ตรงนี้มีประตู โอเค มีอะไรอีกไหม มันเสียสองที่อ่ะ ตรงนี้เขียวแล้วเน่เน่เน่เออ ว่าละ ไขแป๊บ ตืดตืดโอเคหนึ่ง นั่นไงนั่นไง ชัดเลยมาแล้วโอ้ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอาไปแดก อืมแต่ระเบิดนี่เป็นหน่อยเป็นไงล่ะเพื่อน ตูม ทำไมต้องทำเสียง อืม เวลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวลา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  อืม อืม slow motion แป๊บ มันฆ่าไม่ได้มันมีบาเรีย เดี๋ยว โอ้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 ย ศัตรูไม่แดกเอาไปแดก อะไรวะ ก็ต้องเอาอะไรอืมระเบิดไฟฟ้าแล้วกัน อ๋อเอาไปกินเอาไปกิน อ๋อช่วยทำให้สตันได้โอเค รู้แล้วรู้แล้ว ทำให้มันสตันก่อน อ่า อืมสตันไปก่อน โอเคมาไข เร็วเร็ว เร็วโอเค เคลียร์ ยังไงก็ฆ่าแม่งไม่ได้แม่งแบบมีบาเรีย เก็บโล่แป๊บ เออ เอาไปอีกสักอันแล้วกันนะ เอือดจริงเอือดจริงจริง ไปแล้ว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  เร็วเร็วเข้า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  เร็ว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  โอเค โอเค เยี่ยม โอ้ยหนทางสู่แสงสว่าง โอเค โอ้ โอ้ย โอ้ยถามว่าสนุกไหมสนุกดี โอ้แล้วจะตอบทำไมวะ โอเค หนทางสู่แสงสว่างมาแล้ว โอ้ย นี่เหรอแสงสว่างกู เป็นไงแน่
That facility was built as part of Project Harbinger to turn candidates like you into replica commanders. Although it hasn't worked out too well, as Sergeant Beckett can attest.
โอเค เราได้ออกจากที่นี่แล้วเยี่ยม
Live and listen, honey cakes. Genevieve
เล่นบอกว่าเล่นง่ายไหมก็ ก็พอยากอยู่
Aristide thinks she can contain Alma, but her plan is going to backfire.
ตามไปอย่างงี้
Alma is too powerful to be contained.
โอ้ยหนูอืม
She probably always was.
ยิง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  อะไรเลยโอ้โหเยี่ยมหนูเละ
Destroy her! Worry about that later.
ไปฆ่าสัตว์ ทำไมวะ
Right now, we need to focus on reaching the rally point. Get to the stadium, then we'll talk about what to do next.
โอเค เราต้องหาทางสักทาง โอ้บันไดพอดีเลย ในเกมก็ช้าทีแล้วมั้ง ตามมั้ง โอ้ย ทางออก ทางออกก็ต้องมีทางออกสิ อืม มันก็ตัน ไอ้ได้อย่างงี้สิเพื่อน โอ้ ไม่กลัวผีหรอกครัชเดี๋ยวผีมาข้างหลัง อืมก็ไม่รู้เรื่องนะ ฉากแรกดูเลยว่าเป็นยังไงครับ มันลองเองไหมครับอืม มาลองเองไหม สัตว์เอ้ย กูไม่คิด แค่นี้กูเวอร์ เออเกิดอะไรขึ้นอีกวะเนี่ย อืม แว่นก็จะเสีย โอ้โห นี่เมืองเลยเนี่ย โอ้โห จอด สักครู่ โอ้ย ให้ได้อย่างนี้ดิ
Maybe we got to do better. Maybe we gotta do it together. Maybe we lost our way somehow. Maybe.